คันหูเหรอ
คันเลย
เอา cotton bud ไหม
ไม่เอา นอนแล้วนะ
โอเค เดี๋ยวลูกมานะ
ไปไหนอีกอ่ะ
ไปซื้อผลไม้ให้ไง
เออ
อยู่คนเดียวได้นะ
แล้วไอ้เราไม่อยู่ไม่ได้หรอก
อย่าลงเดินออกมาจากเตียงนะอย่าลุกออกมานะเข้าใจเปล่า รู้ไหม เอาอะไรบ้างไหม
ไม่เอาละนอนแล้ว
แล้วผลไม้เอาอะไรไหมจะกินอะไรบอกมาเดี๋ยวจะซื้อให้
ไม่ซื้อแล้ว
ไม่เอาอะไรเลยเหรอ เงาะเอาไหม
เพราะเอาก็ได้
มังคุด
มังคุดก็ได้
ละมุด
ละมุดก็ได้
ลำไย
ลำไยก็ได้
มะเฟืองมะไฟ
เอาตรงนั้นแหละไปเร็ว
ขนุนน้อยหน่า มะละกอแตงโมพุทรา เอาไหม เอาไม่เอา คุณย่า
ไม่เอา
ไม่เอานะ <laughs> วันนี้อารมณ์ไม่ดี เอฟ ซี อ่างั้นอยู่บ้านกันนะเดี๋ยวลูกมานะ
เอาไปเร็ว
อย่าลงเดินนะรู้เปล่า โอเค เอฟ ซี พอดีพี่เกจะไปข้างนอกหน่อย จะไปซื้อผลไม้ แต่คุณย่านอนแล้วไม่มีปัญหาหรอกพี่เกเปิด พัดลมไว้แล้วก็เปิดเพลงให้ฟังเบาๆวิทยุให้ฟังเบาๆสบายๆ ไปแป๊บเดียวไม่ได้ไปนาน ไปแป๊บเดียวนะคุณย่า
อีกแล้วชั่วโมงอ่ะ
ฮะ
อีกชั่วโมง
ก็ประมาณสักสี่ชั่วโมงอ่ะ
โอ้โหตั้งสี่ชั่วโมง
ก็สี่ชั่วโมงก็แป๊บเดียวเอง ได้ไหม
ไม่ได้
ให้ไปกี่ชั่วโมง
สองชั่วโมงก็พอแล้ว
อ่าโอเคโอเคสองชั่วโมงนะ
อ่า
โอเครู้เรื่อง
เที่ยงแล้วนะไปอ่ะ
คุณอ้านะคะ
ไหนเที่ยง
ได้หรอ
คุณป้าค่ะ
นี่เพิ่ง
แถวไหนคะ
สิบเอ็ดโมงครึ่งเองเที่ยงที่ไหนอะ
รามอินทราค่ะ เชิญคุยกับอาจารย์เลยค่ะ
ให้กลับกี่โมง ให้กลับกี่โมง
อยากดูเบอร์นี้อะครับมันดีไหม
ให้ลูกกลับกี่โมง
ไม่รู้ตามใจมึงไป
ดีเรื่องอะไรคะอยากทราบดีว่า
โอเค
เรื่องการเงินโชคลาภ